เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสุ่มฮีโร่ เอส เอส อาร์ ได้ตัวไหนบ้างเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้เนี่ยครับ ตู้การันตีฮีโร่ เอส เอส อาร์ สองตัวนะครับ อ่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาแนะนำด้วยว่าเติมแพ็คไหนคุ้มนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเติมตู้นี้เนาะ นี่คือที่ตู้ reroll นะครับ สิบ รอบนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันใช้ สิบ รอบจริงหรือเปล่า <laughs>
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ โอ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับ ก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับ
เอาละครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man World นะครับ <laughs> น้องพูดพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ แพ็คที่คุ้มค่านะครับ ที่สุดเนาะไม่พามาดูแพ็คนะครับ ว่าแพ็คไหนมันคุ้มบ้างนะ แล้วก็จะพามาดูตู้ reroll นะครับ การันตี เอส เอส อาร์ สองตัวนะครับ อ่า ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ซึ่งความจริงแล้วผมสุ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็อัดคลิปไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าสุ่มได้ตัวอะไรนะครับ แล้วก็หมดไปเท่าไหร่นะครับ อืม แล้วก็จะมาเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปไปด้วยเนาะนะครับ ซึ่งถ้าถ้าสุ่มไปแล้วเนี่ยตู้มันจะหายไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตู้รับสมัครมือใหม่นะครับ ก็หนึ่ง ไอ ดี มีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นไปเดี๋ยวเราไปดูแพ็คกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะเราต้องเติม มาเพื่อเอาเหรียญทองเนี่ยไปสุ่มเนาะนะครับ แล้วก็ดูแพ็คอื่นๆด้วยว่าอันไหนมันน่าเติมน่าคุ้มค่าบ้างนะนะครับ มาเรามาดูแรกเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้เป็นแพ็ครายเดือนเนาะนะครับ ก็มีรายเดือนกับรายสัปดาห์นะครับ อันแรกก็เติมปุ๊บได้สามสิบทองนะ แล้วก็ได้อีกเหรียญเงินอีกประมาณ สามพัน นะครับ ได้ สามพัน นะครับ อืม ได้ สามพัน เลยนะครับ ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ก็ถือว่าคุ้มนะนะครับ อืม เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นแพ็คที่ถูก อืม ได้ ได้ต้อง สามพัน เอ่อ สามพัน เหรียญเงินเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ อ่า อันนี้เป็นแพ็ครายสัปดาห์ ก็ เติมหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับ เราจะได้เหรียญทองทันที สามสิบ เหรียญ แล้วก็ใบกาชานะครับ เจ็ด ใบนะครับ ก็มันถ้าเอา สองพัน เอ่อ สองร้อยหกสิบ คูณเจ็ด ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเงินเนาะนะครับ ก็ ถือว่าแพงกว่าอันนี้นะครับ แต่ว่ามันได้ไวกว่าเนาะ เอ่อ อาทิตย์เดียวก็ได้ตกได้แล้ว หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเงินนะครับ อืม ก็ถือว่าคุ้ม ถ้าใครมีงบจำกัด มีงบน้อย เติมหลักร้อยเนี่ยนะครับ ก็เติมซื้อไว้ก็ได้นะครับ อืม นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น pass เนาะนะครับ หรือ Reward Hero นั่นเองนะครับ มีแบบธรรมดาแล้วก็แบบหรูหรานะครับ ก็แบบธรรมดาเนี่ย ถ้าเติมแบบธรรมดาก็สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่นี่นะครับ อืม ก็จะปลดล็อกช่องข้างล่างนะครับ มันจะตกแล้วอยู่ได้ประมาณ สามพันสองร้อย เหรียญเงินเนาะนะครับ แล้วก็มันจะได้พวกทรัพยากรในการเติบโตของตัวละครนะครับ แล้วก็ เอ่อ มันจะ เอ่อ มันจะอะไรอ่ะ อืม อุ้ยมันจะได้ตัวนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันได้ระดับ เอส อาร์ เฉยๆนะครับ ก็มันตกอยู่แล้วประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ อืม แล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นขั้นสูงสุดเนี่ยไอ้ขั้นหรูหราเนี่ยมันจะ มันจะเพิ่มอีก สามร้อย กว่าบาทก็เป็น เจ็ดร้อย กว่าบาทเนาะนะครับ ก็สามารถเติมได้แต่ว่ามันจะได้พวก refresh เอ่อเป็นพวกดันอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเติมก็คงเติมแค่อันนี้นะครับ ถ้าเติมพาร์ทนะนะครับ เพราะผมคิดว่าเอาทรัพยากรเติบโตกับเหรียญเงินก็พอแล้วนะครับ อืม ประมาณนี้ฮะ อ่ะ ต่อมาอันนี้เป็นแพ็คขายของนะครับ แบบจัดรวมของแล้วซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ ก็ถ้าใครงบถึง สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ถ้าเติมแพ็คเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่าอะไรนะครับ เติมปุ๊บได้ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับ แบบเลือกนะ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ อืม แบบเลือกนะ แล้วก็ได้เหรียญเงิน เอ้ย เหรียญทองเนี่ยไปสุ่มตู้ ตู้ reroll อีกทีนึงนะ นะครับ อืม อันนี้ถ้างบถึงผมว่าแพ็คนี้ได้คุ้มที่สุดในเกมแล้วนะครับ อืม ได้เลือกหนึ่งตัวแล้วก็ไปสุ่มในตู้ reroll นะครับ ซึ่งตู้ reroll มันได้อีกสองตัวนะ นะครับ เออ นะครับ คุ้มๆไปเลย แบบเลยบอกเลยว่าครบทีมแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแพ็คขายทองคู่ใบกาชาเนาะนะครับ ถ้าแพ็คที่น่าสนใจรองลงมาก็น่าจะเป็นแพ็คนี้ครับ เนี่ยพวกแพ็ค พวกแพ็คสีทองเนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้เนาะ ได้ทั้งเหรียญทองแล้วก็สกอร์ด้วยนะครับ แต่ผมมีแพ็คที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ อันนี้ผมข้ามเลยนะ เพราะว่าเป็นพวกเอาเหรียญทองมาซื้อนะครับ ไม่ใช่แพ็คเติม อ่ะ อันนี้เอาเศษมาซื้อนะครับ อ่ะ มาดูแพ็คนี้กันนะครับ ก็นี่ผมคิดว่าถ้าใครงบน้อยเติมอันนี้ก็คุ้มนะครับ สมมุติว่าถ้าใครอยากเติมมา มากดตู้ reroll อย่างเดียวนะครับ ผมแนะนำเลย อันนี้ครับ ถ้าในมือถือมันจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ แต่ว่าถ้าในคอมมันจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่า แต่ว่าถ้าเติมกับ ACK Game Topup Center นะครับ อ่า จะเหลือเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เออ เออ สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อืม หายไปอีก สองร้อย นะ ก็ถ้าเทียบ เอ่อ ต่างจากในมือถือก็ประมาณ โอ้โห เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถูกลงมาเนาะ นะครับ ก็เติมกันได้นะครับ แล้วก็ได้เหรียญทอง แล้วก็เหรียญเงินอีก สามพัน ด้วย เนี่ย คุ้มมากนะ เพราะอะไรนะครับ ความจริงเราต้องใช้เหรียญเงินในการไปเปิดตู้ reroll ด้วยนะ นะครับ ก็ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งมีโอกาสได้ตัวที่อยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับว่า เอ่อ ผมสุ่มได้ตัวอะไรแล้วก็หมด หมด หมดเหรียญทองกับเหรียญเงินไปเท่าไหร่นะครับ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ก็แพ็คที่คุ้มที่สุดก็ขอแนะนำเลยนะครับ ตัวแพ็คนี้เนาะ แพ็คนี้ นี่นี่สาม สามร้อยยี่สิบแปด เหรียญทองเนี่ยนะครับ หรือเนี่ย ตัวนี้มัน ถ้าในมือถือมัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถ้าเติม เอ ซี เค ก็เท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ แพ็คนี้นะครับ อืม นะฮะ เพราะผมก็เติมแค่แพ็คนี้แพ็คเดียว พอแล้ว เพราะว่าได้ตัวที่อยากได้ หรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่อยาก spoil อ่ะ <laughs> ไปดูกันนะครับ ว่ามันหมดไปเท่าไหร่นะครับ บอกเลยว่า เดี๋ยวพาไปดูคนบ้า <laughs> อัดคลิปไม่เปิดเสียงนะ นี่เปิดหรือยัง โอเค เปิดแล้วนะครับ ไปไปไป เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาดูคลิปสุ่มกาชาตู้ reroll ไปด้วยกันนะครับก็บอกอีกทีเนาะก็ตู้นี้นะครับก็ใช้ทั้งหมดสองร้อยหกสิบ ทองนะครับ <laughs> นะครับก็แล้วทุกทุกครั้งนะครับ อ่าที่เรากดเข้าไปเนี่ยเราจะเสียแค่นี้แหละครั้งเดียวนะครับแล้วก็เราสามารถ reroll ได้นะครับสูงสุดสิบครั้งแบบฟรีไม่เสียอะไรเลยนะก็คือเสียแค่สองร้อยหกสิบเนี่ยมันจะเปิดเหมือนสุ่มสิบครั้งอะเนาะแต่ถ้าสิบครั้งนี้ไม่ได้นะครับเราก็สามารถเอ่อ รีเปิดใหม่ได้อีกได้อีกสิบรอบแบบไม่เสียอะไรเลยแต่ว่าพอถึงรอบที่สิบนะครับทุกๆรอบที่สิบนะครับเขาจะการันตีได้ เอส เอส อาร์ สองตัวนะครับนี่เลย เอส เอส อาร์ สองตัวนะนะครับแล้วก็นะครับอืมถ้าเราถึงรอบที่สิบแล้วเนี่ยรอบเอ่อมันอย่างที่บอกไม่เสียอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับเราจะเสียเราจะสามารถกด reroll ได้ต่อเลยนะต่อเลยนะนะครับแต่ว่าจะเสียแค่นะครับเหรียญเงินอีกยี่สิบเหรียญ อีกยี่สิบเหรียญเท่านั้นนะครับนะครับได้เห็นอะไรไหมผมมีอยู่ สามพัน กว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้ไปเท่าไหร่ถึงจะได้ตัวที่อยากได้คิดว่าผมอยากได้ตัวอะไรกันครับนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากได้ตัวอะไรนะครับอย่างผมเนี่ยผมอยากได้ตัว เจนอสนะครับเอ้ยไม่ใช่ ไม่เอ่อไซตามะกับโซนิกคู่กันนะครับอืมเดี๋ยวเรามาดูนะครับเอ่อคลิปทำไมมันยาวจังนะ คิดว่าผมจะเสีย เหรียญเงินไปเท่าไหร่ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะนะสุ่มครั้งแรกนะครับ เออคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมลืมเปิดไมค์นะ <laughs> ผมก็เลยวันนี้ผมก็เลยย้ายมาอยู่ทางซ้ายนะครับให้เห็นคนบ้าอยู่ทางขวานะครับ <laughs> นะครับไม่มีเสียงนะครับได้ยินเห็นแต่สีหน้านะครับดูกันว่าอาการเป็นยังไง อันนี้กำลังอธิบายอยู่ <laughs> จำไม่ได้ด้วยอธิบายอะไรไปนะครับเมื่อคืนก็เลย fail fail แล้วก็นอนดีกว่าปิดคอมนอน <laughs> อัดไป สี่สิบกว่านาทีนะครับ <coughs> มาแล้วอันนี้คือตู้ครั้งแรกนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นอะว่ามันเป็นยังไงความจริงอะ เพราะว่าจากคำที่เขาอธิบายบางทีมันก็งงๆเนาะนะครับ ผมงงเอง <laughs> นะครับอันนี้คือครั้งแรกนะครับอ่าเดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วหน่อยเนาะนี่ครับ ดีอีกอย่างนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวด้วยเพราะว่าความจริงผมไม่คิดว่าผมจะสุ่มนานขนาดนั้น กว่าจะได้ตัวที่อยากได้ ตัวที่แบบพอใจพอใช้ได้นะ <laughs> ไม่อยาก spoil ไง แต่เหมือน spoil ไปแล้ว <laughs> นะครับก็ทุกๆสิบอ่าเราสุ่มสิบครั้งใช่ไหม ทุกครั้งที่สิบเนี่ยจะการันตีสองตัวใช่ไหมครับแต่ระหว่างทางนะครับมันก็มีโอกาสได้สองตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าได้สองตัวก่อนเนี่ยนะครับมันจะรีเหมือนรี reroll สิบรอบอะนะครับเรามันก็จะเริ่มนับใหม่ถ้ารอบที่สิบได้สองตัว เออหรือว่ารอบที่แปดได้สองตัวมันก็จะเริ่มนับใหม่หมายว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงจะได้อีกสองตัวเนาะแต่ว่าถ้าได้ก่อนมันจะมันก็จะเริ่มนับหนึ่งถึงสิบใหม่ ประมาณนั้นนะครับ นะก็ทุกๆรอบเนี่ยผมเสียประมาณเออเสียยี่สิบ ยี่สิบเงินนะ ก็ ผมสุ่มไปแบบ ได้แบบ คือมีทั้งอ่ะ อุ้ยไซตามะก็มานะครับคือแบบมีมันจะมีตัวไซตามะ เจนอสเนาะ เออร่างธรรมดานะครับ แล้วก็ไซตามะชุดนอนเจนอสร่างธรรมดาแล้วก็เอ่อซอมบี้นะครับแล้วก็ปู่แฟรงค์แล้วก็เมทัลไนท์นะครับฟูบุกินะครับมีตัวไหนอีกอ่าแล้วก็โซนิกนะเนี่ยมีประมาณนี้ครับไม่มีมากกว่านี้นะนะครับ <coughs> เอามีปุริปุริด้วยนะครับ ขาดใครไหมครบแล้วครบแล้วนะครับ ก็พวกตัวที่เราสุ่มกันหรือว่าที่ซื้อขายกันไม่โผล่มานอกเหนือจากนี้เลยครับมันจะมีเท่านี้เลยตอนนี้ตู้เลทนะครับ เวลาสุ่มได้สองตัวมันจะเป็น สีม่วงก่อนแล้วก็ติ้งอีกทีนึงนะครับเป็นสีทองเนาะเวลาได้สองตัวเนี่ย เดี๋ยวดิได้เมทัลไนท์กันเนี่ยทุกรอบที่สิบนะครับจะได้เมทัลไนท์เอ๊ะจะได้สองตัวอย่างนี้นะครับ ตัวซ้ำก็มีนะอืมมาเดี๋ยวเราไปดูแบบใกล้ๆหลังๆดีกว่า น่าจะช่วงหลังๆแล้วที่ผมได้ตัวที่โอเค นะฮะก็หมดไป เกือบ สามพัน เกือบ สามพัน เงินเนาะนะครับอันนี้ใกล้แล้วนะครับ <coughs> ก็เพื่อถ้าผมผมมี สามพัน ใช่ไหมก็ตีไปเราสามารถสุ่มได้สามร้อยรอบนะครับแต่ว่าเราจะมีโอกาสได้สองตัวน้อยๆอย่างต่ำนะสามสิบรอบประมาณนั้นเลยนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยหรือว่ามีโอกาสได้สูงตัวที่อยากได้เป็นคู่เนาะนะครับผมได้ทั้งแบบว่าเอ่อไซตามะคู่กับฟูบุกินะครับเอ่อไซตามะคู่กับเอ่อเนี่ยซอมบี้เนาะนะครับแล้วก็เอ่ออะไรอีกอะโซนิกคู่กับซอมบี้ก็มีนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ถึงยังอ่ะ เนี่ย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 ผมได้หลายคู่เลยที่อยากได้นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงคู่ที่ได้ที่อยากได้ที่สุดเนาะ นะครับ ผมก็มองว่าเติมเติมเนี้ยคุ้มสุดแล้วนะครับอืมไอตัวแพ็คแปดเออพันหนึ่งพันแปดร้อยเนี่ยนะครับหรือว่าถ้าเติมกับ ACK Game Top Up นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาทเนาะก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับคุ้มมากๆนะครับตัวแพ็คเหรียญเหรียญทองเนี่ยคู่กับเหรียญเงินนะ แนะนำนะครับว่าซื้อคู่กับเหรียญเงินเพราะว่าเราต้องเอาเหรียญเงินมาเนี่ยรีหานะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้ได้โซนิกกับ เอ่อซอมบี้นะครับอันนี้ดีมาก ทีแรก เอ่อตัดใจแล้วว่าคู่นี้แหละนะครับน่าจะเป็นคู่ที่ work ที่สุดหรือไม่ก็ไซตามะคู่ซอมบี้นะครับผมอยากเล่นสามตัว ที่อยากได้ผมมีฟูบุกิแล้วเนาะผมผมอยากได้โซนิกอยากได้ไซตามะอยากได้ซอมบี้นะครับสามตัวนะครับอีกสามตัว อีกสองตัวตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้มากที่สุดคือไซตามะนะครับเห็นว่ามันเล่นง่ายเนาะผมว่ามันเล่นง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ผมจะเอาไซตามะเฮ้ยมาแล้วปะเนี่ยดูดูคนบ้าดูคนบ้า <laughs> ทำอะไรลงไป เฮ้ย มาคู่กับโซนิกแล้วฮะ ในที่สุด โอ้โห บอกเลยว่า สามพัน เนี่ย ความจริงไม่ถึง สามพัน นะ ผมรู้สึกว่ายังไงก็คุ้ม ผมหมดไปประมาณ สองพันแปดร้อย มั้ง เออ แล้วผมเหลือเงินอยู่ผมก็เลยรี รี รี รีทิ้งเลยครับ เพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่าผมจะใช้ให้หมด ผมก็เลยรี รีต่อไปเลยนะครับ เนี่ยเหลือสามร้อย ที่แรกผมมีเท่าไหร่นะ เอ่อ สามพันสองร้อย เนาะ อ่ะ ก็ใช้ไป สองพันเก้าร้อย นะครับ อืม ก็อยากให้เพื่อนๆเผื่อเหรียญกันไว้ด้วยนะ นะครับ เพราะว่าใช้ในการ reroll ยิ่งเรามีเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถรีได้เท่านั้นเลยนะครับ หาคู่ที่เราอยากได้ เพราะผม แล้ว เอ่อ อันเนี้ยพอผมรีได้ใช่ไหม แล้วผมเลือกนะครับ คือเราสามารถบันทึกไว้ได้สามอันเนาะ แล้วเราก็เลือกอันใดอันหนึ่งนะครับ อืม สุดท้ายแล้วเราก็เลือกอันใดอันหนึ่งถ้าเราพอใจแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไม่พอใจสามารถเติมเหรียญเงินได้อีกนะ เท่าที่ผม เออ ผมไม่แน่ใจว่าเติมได้หรือเปล่าในระหว่างที่รีนะครับ แต่ว่าเนี่ยสมมติผมเลือกไปแล้วใช่ไหม มันจะไม่มาแล้วนะตู้เนี้ย มันจะมีให้แค่ไอเดียหนึ่งครั้งนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ย มันจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า แต่มันบอกว่าเป็นตู้รับสมัครมือใหม่นะครับ ก็อาจจะไม่เข้ามาแล้วเนาะนะครับ ถ้าใครจะเติมผมแนะนำเลยนะครับว่าเติมมาซื้อตัว ตู้รีโหลด ด้วยนะนะครับ ผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับ <coughs> นะครับ อย่างน้อยได้สองตัว ตู้มันหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ คนบ้าเออไปแล้วครับเนี่ย แต่เขาไม่รู้เลยนะครับ ว่าอัดคลิปแล้วเนี่ย ตอนจะมาตัดคลิปอ่ะ คุณจะเจอเซอร์ไพรส์นะฮะ <laughs> ก็คือคือ เอาไงดีวะ <laughs> แล้วเติมไปแล้วด้วยนะ พัน พันสองอ่ะ <laughs> นะฮะ เออ ก็เลยมาอัดคลิปรีโหลนะครับ ก็ถือว่า เป็นวิธีแก้อย่างหนึ่ง เพราะว่า เพื่อนๆไม่ต้องดูคลิป <laughs> สี่สิบกว่านาทีด้วย นะ <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตู้รีโหลนะครับ นี่ หน้าตาอย่างแบบมีความสุขสุดๆนะครับ แล้วอย่างมีความหวังนะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย <laughs> นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็ให้คนบ้าคนนี้ด้วย นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ไปด้วยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์มาสอบถามได้หรือว่ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ขำตัวเอง <laughs> นะครับ เดี๋ยวเจอใน live stream ด้วยนะ